สำหรับประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของนาวาอากาศเอกวีรยุทธดิษยศรินได้กลายเป็นประเด็นข่าวที่สำคัญ และเป็นที่ได้รับความสนใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยเมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ได้พระราชทานปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยในการนี้นาวาอากาศเอกวีรยุทธดิษยศรินได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อีกด้วย อีกทั้งพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ก็ได้เสด็จแสดงความยินดีในครั้งนี้ต่อพระบิดา โดยทรงประทานช่อดอกไม้และของที่ระลึกเพื่อแสดงความยินดี ซึ่งก็นับได้ว่าเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ซึ่งก็เป็นอีกกิจกรรมที่น่าประทับใจ กับการกลับมาบรรจบพบเจอกันอีกครั้งของคนในครอบครัว ซึ่งเป็นภาพที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้น ต่างก็ปลาบปลื้มใจ สำหรับนาวาอากาศเอกวีรยุทธดิษยศริน เขาเป็นอดีตพระสวามีในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์และเป็นพระบิดาของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ อีกทั้งนามสกุลดิษยศรินยังเป็นนามสกุลพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่หกอีกด้วย ถึงแม้ว่าทั้งสองพระองค์จะได้หย่าร้างกันไปแล้วก็ตาม แต่หน้าที่ของพระบิดาและพระมารดานั้นก็ย่อมมีความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ด้วยการดูแลและติดต่อพระธิดาทั้งสองพระองค์อยู่เสมอ อีกทั้งนาวาอากาศเอกวีรยุทธดิษยศริน ก็ยังคงมีบทบาทที่สำคัญที่ยังคงปรากฏในข่าวและสื่อในประเทศไทยอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งเขายังมีผลงานในการขับเคลื่อนการบินแห่งประเทศไทยอีกด้วย โดยในปัจจุบันนี้นาวาอากาศเอกวีรยุทธ ได้สมรสกับคุณจิตศิริน ดิษยศริน หรือคุณแพตตี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรียกได้ว่าถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาจะจบลงแล้วก็ตาม แต่หน้าที่การดูแลบุตรธิดาก็ยังคงสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด อีกทั้งทั้งสองพระองค์ยังคงไว้ซึ่งมิตรภาพที่ดีๆระหว่างกัน และช่วยกันฟูมฟักพระธิดาองค์น้อยให้เติบใหญ่เป็นประชากรที่มีคุณภาพและได้เข้ามาพัฒนาสืบสานวัฒนธรรมของประเทศไทยให้มีความเป็นปึกแผ่นและมั่นคงสืบต่อไปอีกด้วย และเรื่องราวทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจ ของประชาชนชาวไทยไม่ใช่น้อย มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อพี่ตูนบอดี้สแลมได้เข้ารับปริญญากิตติมศักดิ์สาขาวิชาดนตรีสากลจากพระหัตถ์ของกรมสมเด็จพระเทพ และเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญที่มิวายยังได้มีชาวเน็ตบางส่วนได้เข้ามาแซะและบางส่วนก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีด้วยความจริงใจ สืบเนื่องมาจากทัศนคติทางการเมืองที่เห็นต่างกันนั่นเอง โดยในวันนี้พี่ตูนเขาก็ยังได้ออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกอีกด้วยว่าเขาไม่ได้เก่งมากไปกว่าคนอื่นเลยแค่ทำในสิ่งที่มีความสุขสนุกและมีคุณค่าให้กับตัวเอง เขาดีใจมากที่เพลงและผลงานที่ผ่านมาของเขาได้สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าและทำให้เกิดรอยยิ้มและพลังงานที่ดีๆให้กับหลายๆคน สำหรับหลักในการปฏิบัติตนให้ประสบความสำเร็จในการทำงานและการดำเนินชีวิตนั้นตนเองจะทำในสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขและใช้สารแห่งความสุข เป็นตัว ตั้งตนในการทำสิ่งต่างๆที่อยากจะสื่อสารออกไปอย่างเช่นการแต่งเพลงทำดนตรี การเล่นการร้องและสื่อสารในเรื่องราวต่างๆตราบใดที่เราทำในสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วมีความสุขนั่นคือเราประสบความสำเร็จในเบื้องต้น และหลังจากที่ข่าวนี้ของพี่ตูนได้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตเป็นจำนวนมากต่างก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีถึงแม้ว่าจะมีบางส่วนได้เข้ามาแซะประมาณว่าคนดีศรีสยาม ผมต้องรีบกดหาจาก Google เลยครับว่าพี่ตูนไปเรียนตอนไหนมาขอโทษนะครับที่ไม่รู้ นักบุญทุนชาวบ้านแก่จังแจกกันเหมือนใบปลิวเลยดีนะที่ไม่เคยชอบ ขอดูวิทยานิพนธ์ด้วยค่ะขอดูเล่มวิจัยหน่อยครับวิ่งเก่งสาขาอะไรนะคะ คนเรียนไม่ได้คนได้ไม่ได้เรียนดีจ้าขอบคุณที่แจ้งให้ทราบเรียนไปวิ่งไป เก่งจริงๆนะพ่อคนดี และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็นจากประชาชนชาวไทยแค่เพียงบางส่วนเพียงเท่านั้นและเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นทุกเรื่องราวและความทรงจำที่ดีๆที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นต่างก็ปลาบปลื้มใจ และเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้